The Legend of Futian ตอนที่ 2537 คืนความหวังดี เย่ฟู่เทียนหยุดเดินใบหน้าของผู้ฝึกตนจากพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกซึ่งทุกคนมีเจตนาร้ายต่อเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นน่าเกลียด ท่านเจ้าสำนักชายผู้นี้ปล้นมรดกของจักรพรรดิโบราณที่เป็นของเราพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกใครบางคนยังคงไม่อยากยอมแพ้และพยายามอธิบายบางอย่าง หุบปาก เจตจำนงศักดิ์สิทธิ์ลงมาจากฟากฟ้าและลงจอดโดยตรงที่ผู้พูดทำให้ใบหน้าของเขาซีดคนอื่นๆที่ต้องการจะพูดอะไรก็หุบปากทันทีทุกคนมีสีหน้าลำบากใจในสายตา เมื่อเจ้าตำหนักกริ้วใครจะกล้าขัดขืนเขา บนยอดพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกมีการประจักษ์ปรากฏที่นั่นด้วยความสง่าผ่าเผยและอำนาจที่หาตัวจับยาก นั่นคือเจ้าวังของพระราชวังจักรพรรดิตะวันตก พวกเรามีมารยาทมากขอให้เหรินห่วงเยกโทษให้เราด้วยพวกเขาต้องประนีประนอมและก้มศีรษะขอโทษเย่ฟู่เทียน เย่ฟู่เทียนเหลือบมองพวกเขาขณะที่ใบหน้าของเขายังคงสงบและสงบเขาไม่ได้คิดถึงคนเหล่านี้เลยแต่ถ้าพวกเขาเป็นผู้ฝึกตนจากตระกูลโบราณล่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เย่ฟู่เทียนพูดอย่างเมินเฉยและมองไปทางซีเจียเหยาเทพธิดาชิเหยาข้าหวังว่ายาอายุวัฒนะที่ข้าทำในอนาคตจะไม่ตกอยู่ในมือของคนเหล่านี้ แม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่แน่นอนว่าเขาไม่ได้ให้อภัยขนาดนั้นเนื่องจากคนเหล่านี้คิดว่ามรดกของจักรพรรดิโบราณเป็นของพวกเขาและต้องการที่จะยึดมันจากเขายาอายุวัฒนะระดับเทพและยอดจักรพรรดิเหล่านี้จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขา เอาล่ะซีชิเหยาตกลงทันทีเพราะนี่คือสิ่งที่เธอต้องการจะทำเช่นกัน แต่ถ้าเธอต้องทำด้วยตัวเองก็จะซับซ้อนกว่านี้เล็กน้อยแต่ตอนนี้เย่ฟู่เทียนพูดเป็นการส่วนตัวเพื่อที่เธอจะได้ไม่ขัดกับเจตจำนงของเขาใช่ไหม ท้ายที่สุดยาเม็ดเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยเย่ฟู่เทียน กล้ามเนื้อบนใบหน้าของผู้ฝึกตนเหล่านี้เริ่มแข็งทื่อและน่าเกลียดมากสิ่งที่พวกเขาต้องการก่อนหน้านี้คือจัดการกับเย่ฟู่เทียนและยึดมรดกของจักรพรรดิโบราณแต่ตอนนี้พวกเขาพบว่ามันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าของที่เย่ฟู่เทียนมอบให้ซีชิเหยานั้นเป็นยาอายุวัฒนะระดับเทพซึ่งเพียงพอแล้วที่จะให้แม้แต่ผู้ฝึกตนระดับสูงเช่นพวกเขาก้าวไปอีกขั้นในอนาคตหากพวกเขารับไม่ได้ เมื่อความคิดนั้นผุดขึ้นในจิตใจการแสดงออกของพวกเขากลับกลายเป็นน่าเกลียดยิ่งขึ้นไปอีกพวกเขาเหลือบมองซีชิเหยาซึ่งยืนอยู่ด้านข้างจู่ๆก็มีความคิดผุดขึ้นในใจพวกเขา ตอนนี้ซีชิเหยาล้าหลังพวกเขาไปหนึ่งก้าวเธอตั้งใจทำอย่างนั้นเหรอ เธอรู้ว่าพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกจะไม่วางมือบนเย่ฟู่เทียนหรือใครจะพูดได้ว่าพวกเขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ในเวลาเดียวกันเย่ฟู่เทียนจะไม่ทำให้เธอผิดหวังอย่างแน่นอนนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงมาช้าไปหน่อยเพียงเพื่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเย่ฟู่เทียนกับพวกเขา เย่ฟู่เทียนยังเหลือบมองที่ซีชิเหยาเห็นได้ชัดว่าเขาสงสัยในสิ่งเดียวกันในช่วงที่ผ่านมาซีชิเหยาต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างมากภายในตระกูลของเธอฝ่ายตระกูลของเธอพยายามที่จะปรับเธอเพราะเธอช่วยเขาในตอนนั้นและต้องการยึดตำแหน่งของเธอในฐานะเทพธิดาเธอสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อแก้แค้นพวกเขา อันที่จริงแล้วนี่เป็นค่ายกลการแข่งขันโดยปริยาย ข้าหวังว่าเหรินหวงเย่จะไม่ทำผิดต่อสิ่งนี้ซีชิเหยาเห็นความหมายในสายตาของเย่ฟู่เทียนและแอบส่งเสียงของเธอไปหาเขาเย่ฟู่เทียนเข้าใจทันทีว่าซีชิเหยาทำโดยเจตนาเธอมาสายเล็กน้อยเพราะเธอต้องการให้ผู้ฝึกตนจากพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกเริ่มขัดแย้งกับเขา ไม่ต้องห่วงเย่ฟู่เทียนไม่ได้โกรธท้ายที่สุดเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะเธอช่วยเขาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเมื่อเขามาถึงล่าช้าซีชิเหยาเผชิญกับแรงกดดันมากมายจากตระกูลของเธอตามธรรมชาติแล้วเขาไม่สามารถตำหนิซีชิเหยาได้ท้ายที่สุดเธอต้องผ่านการทดสอบนี้เพื่อเห็นแก่เขา ข้ารู้ว่าเหรินหวงเย่จะไม่ทำให้ข้าผิดหวังซีชิเหยาส่งเสียงของเธออีกครั้งฟังดูอ่อนโยนมาก ชิเหยารีบเชิญเหรินหวงเย่มานั่งที่นี่เจ้าแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกกล่าวซีชิเหยามองไปทางเย่ฟู่เทียนด้วยรอยยิ้มขณะที่เธอขยับไปด้านข้างและโบกมือเหรินหวงเย่ได้โปรด เย่ฟู่เทียนพยักหน้าและไม่ได้พยายามที่จะสุภาพกับเธอมากเกินไปเขาก้าวไปข้างหน้าทันทีผ่านผู้ฝึกตนพระราชวังจักรพรรดิตะวันตก ซีชิเหยาตามเขาไปด้วยและปล่อยให้ผู้ฝึกตนที่เหลือยืนอยู่ในที่ที่พวกเขาอยู่พวกเขาทั้งหมดตระหนักดีว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการของซีชิเหยาและคราวนี้ฝ่ายของพวกเขาก็พ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ดังนั้นยาเม็ดเหล่านั้นจึงไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเขาเลย หลังจากสงบสติอารมณ์แล้วพวกเขาก็ตระหนักว่าเหตุใดเจ้าวังจึงมีเจตคติเช่นนั้นเย่ฟู่เทียนเป็นเพียงผู้ฝึกตนระดับสูงสุดเหรินหวงแต่เขาสามารถนำยาอายุวัฒนะระดับเทพลงมาได้หมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่าเย่ฟู่เทียนสามารถจัดหายาที่จะเป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝนของจักรพรรดิพระราชวังในอนาคตใครสามารถอยู่นิ่งเฉยได้ แม้ว่าพวกเขาจะสามารถยึดมรดกของจักรพรรดิโบราณได้แต่ก็ยังเป็นเรื่องยากที่จะหาผู้ฝึกตนด้านการเล่นแร่แปรธาตุในระดับนี้ นอกจากนี้มรดกยังถูกนำไปใช้โดยเย่ฟู่เทียนพวกเขาอาจจะไม่ได้รับมันแม้ว่าพวกเขาจะโต้แย้งในตอนนี้ถ้าพวกเขาเป็นเจ้าวังพวกเขาจะเลือกอะไร ซีชิเหยานำเย่ฟู่เทียนและเดินขึ้นไปอาคารต่างๆในพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีบันไดลอยฟ้าอยู่ตรงกลางกลุ่มวังตั้งอยู่ข้างบันไดฟ้าทั้งสองข้างเย่ฟู่เทียนและซีชิเหยาขึ้นไปบนบันไดฟ้าตามแนวทแยงมุมราวกับว่าพวกเขากำลังขึ้นไปเหนือเมฆ ที่จุดสูงสุดและปลายบันไดฟ้ามีพระราชวังอีกกลุ่มหนึ่งไม่มีบันไดอีกต่อไปนี่คือพื้นที่ที่สมาชิกหลักของพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกฝึกฝน เย่ฟู่เทียนมองทั้งสองข้างราวกับว่าเขาเห็นพระราชวังหลายแห่งลอยอยู่บนท้องฟ้าพวกเขาดูเหมือนวังของพระเจ้าตรงไปข้างหน้าเขาและสูงขึ้นไปข้างบนมีพระราชวังจักรพรรดิที่ดูศักดิ์สิทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ซึ่งไม่มีใครเทียบได้กับพระราชวังอื่นๆทั้งหมดนั่นคือแก่นของพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกทั้งหมดราวกับว่าอยู่บนสวรรค์ทั้งเก้า ด้านล่างของเย่ฟู่เทียนมีหมอกและเมฆลอยอยู่ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาอยู่สูงแค่ไหน พระราชวังบนท้องฟ้าเย่ฟู่เทียนคิดนี่เป็นครั้งแรกที่เขาไปเยี่ยมตระกูลเทพโบราณแต่ยิ่งใหญ่และสง่างามดูเหมือนสถานที่ซึ่งเหล่าทวยเทพได้ฝึกฝนตามที่ปรากฏในตำนาน มันอยู่ข้างหน้าตรงนั้นนั่นคือพระราชวังจักรพรรดิและเจ้าวังก็อยู่ที่นั่นซีเจียเหยามองไปทางวังศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าพวกเขาและกล่าวบนวังศักดิ์สิทธิ์ซึ่งดูราวกับว่ายืนอยู่บนก้าวสวรรค์ที่เมฆบดบังทัศนวิสัยมีร่างหนึ่งยืนอยู่ที่นั่นอย่างน่าเกรงขามอย่างน่าพิศวงนั่นคือจักรพรรดิแห่งวังจักรพรรดิตะวันเขากำลังรอการมาถึงของเย่ฟู่เทียนด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ขอแสดงความยินดีกับเจ้าวังจากเย่ฟู่เทียนพยักหน้าเล็กน้อยเขาไม่ก้มหัวให้ณจุดนี้เขาไม่ได้เป็นเพียงเย่ฟู่เทียนเขายังเป็นเจ้าวังแห่งพระราชวังส่วนเซี่ยวซีเหวยอีกด้วยไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเขาไม่สามารถนำความอับอายมาสู่ตำแหน่งนี้ได้ เหตุผลเดียวที่เขาพยักหน้าเพื่อทักทายเจ้าวังก็คือเขาถูกมองว่าเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาและอีกคนหนึ่งคือเจ้าวังของพระราชวังจักรพรรดินี่คือความเคารพ เหรินหวงเย่จักรพรรดิแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกทักทายเขาด้วยรอยยิ้มจากนั้นเขาก็กล่าวว่าชิเหยายกย่องเหรินหวงเย่ต่อหน้าข้าเสมอเธอคิดถึงเจ้ามากเจ้าคือเหรินหวงที่สามารถเขย่าจวนของทะเลตะวันตกประมุขแคว้นได้ด้วยตัวเองในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดไม่น่าจะหาคนที่สองอย่างเหรินหวงเย่ได้ นั่นเป็นคำชมอย่างสูงท่านเจ้าวังเย่ฟู่เทียนกล่าวแค่ว่าข้าเชี่ยวชาญเรื่องความเร็วมากขึ้นนิดหน่อยมันไม่ใช่พลังที่แท้จริง เจ้ากำลังถ่อมตัวจงเหมียวแข็งแกร่งเป็นอันดับสองในจวนของประมุขแคว้นเจ้าวังกล่าวด้วยรอยยิ้มอย่างไรก็ตามนอกเหนือจากนั้นยาอายุวัฒนะครั้งนี้ก็สร้างโดยเหรินหวงเย่เช่นกันใช่ไหม ใช่เย่ฟู่เทียนพยักหน้าจักรพรรดิวังจักรพรรดิตะวันตกมองมาที่เขาเมื่อเย่ฟู่เทียนนำยาอายุวัฒนะระดับเทพาเขาได้ประเมินมูลค่าของเขาใหม่แล้วผู้ชายคนนี้เป็นสมบัติของตัวเอง ในตอนนี้เมื่อผู้ฝึกตนต้องการจะโจมตีเขาออร่าที่เย่ฟู่เทียนปล่อยออกมาก็ไม่อ่อนแอไปกว่าของผู้ฝึกตนระดับความทุกข์ยาก ทุกคนคาดเดาว่าเย่ฟู่เทียนอาศัยพลังภายนอกบางอย่างแต่ความจริงเป็นเช่นนั้นจริงหรือ มันอาจจะไม่ใช่จริงๆยาอายุวัฒนะระดับเทพไม่ใช่สิ่งที่สามารถสร้างได้โดยเหรินหวงระดับ9เจ้าแห่งวังจักรพรรดิตะวันตกมองไปทางซีชิเหยาและกล่าวว่าชิเหยาให้ข้าดูยาอายุวัฒนะ ใช่ซีชิเหยาพยักหน้าและนำยาอายุวัฒนะที่เย่ฟู่เทียนมอบให้และมอบให้กับจักรพรรดิแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตก การมองเห็นเม็ดยานั้นเหมือนกับก้อนกรวดที่ส่งคลื่นเล็กน้อยผ่านหัวใจของจักรพรรดิแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกเขาเงยหน้าขึ้นมองเย่ฟู่เทียนและก็เล่าว่านี่คือยาอายุวัฒนะคุณภาพสูงระดับสูงมากแม้จะอยู่ในระดับเดียวกันก็ยังเหนือกว่าเม็ดยาที่ปรุงโดยปรมาจารย์นักปรุงยาคนอื่นๆเส้นทางของเหรินหวงเย่สมบูรณ์แบบเกินไป เย่ฟู่เทียนไม่ได้พูดอะไรมากเขามาเพื่อมอบยาอายุวัฒนะส่วนหนึ่งเพราะเขาต้องการเป็นเพื่อนกับเจ้าแห่งพระราชวังจักรพรรดิด้วยองค์กรที่คล้ายกับกลุ่มตระกูลเทพโบราณแน่นอนว่าพวกเขาจะไม่พูดถึงมิตรภาพเพียงอย่างเดียวท้ายที่สุด ผลประโยชน์ต้องมาก่อนเสมอ ด้วยเหตุนี้เขาจึงจงใจแสดงความสามารถบางอย่างของเขา ในภายหลังชิเหยานำเหรินหวงเย่ไปที่วิหารพระหัตถ์และเลือกวิหารพระหัตถ์เนื่องจากเหรินหวงเย่มอบยาอายุวัฒนะเหล่านี้ให้กับเราพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกจึงไม่อาจปล่อยให้เขาประสบกับความสูญเสียได้จักรพรรดิแห่งวังจักรพรรดิตะวันตกกล่าว วิหารพระหัตถ์สอดคล้องกับยาอายุวัฒนะของเทพพวกเขาเป็นอาวุธที่ใช้ในการเอาชนะความทุกข์ยากอันศักดิ์สิทธิ์และอาวุธเดียวที่เหนือชั้นสำหรับพวกเขาคืออาวุธของจักรพรรดิที่แท้จริง มีเพียงตระกูลเทพโบราณเท่านั้นที่กล้าปล่อยให้เขาเลือกพระหัตถ์ของแขนเทพอย่างไม่ตั้งใจโดยปกติแล้วพลังการฝึกฝนระดับสูงจะไม่สามารถกำจัดพวกเขาได้นั่นคือกลุ่มของตระกูลเทพเจ้าโบราณที่สะสมมานับไม่ถ้วน แน่นอนว่าบางสิ่งที่เย่ฟู่เทียนเข้าใจจักรพรรดิแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกก็เข้าใจเช่นกันตราบใดที่เขาไม่ปล่อยให้เย่ฟู่เทียนทิ้งความทุกข์ทรมานเย่ฟู่เทียนจะจัดหายาอายุวัฒนะสำหรับพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาขาด แม้ว่าอาวุธแขนเทพจะหายากและมีค่ามากแต่ก็มีจำนวนค่อนข้างมาก นอกจากนี้ยังมีเมืองเทียนหยานในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอนุญาตให้พวกเขาแลกเปลี่ยนอาวุธเหล่านี้กับสิ่งของมีค่าอื่นๆหรือแม้แต่วัสดุเพื่อหลอม แต่ยาอายุวัฒนะระดับเทพกำลังขาดแคลนในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เย่ฟู่เทียนมีความสามารถในการผลิตยาอายุวัฒนะในระดับนี้ในอนาคตน่าจะมีองค์กรหลายแห่งในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการแลกเปลี่ยนโดยธรรมชาติแล้วเขาก็ให้ความสนใจกับมันมากขึ้นเช่นกัน ข้าได้สัญญากับเทพธิดาชิเหยาแล้วตั้งแต่แรกข้าจะขออะไรตอบแทนตอนนี้ได้อย่างไรเย่ฟู่เทียนส่ายหัวและกล่าวว่าเทพธิดาชิเหยาและพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกช่วยข้าได้เล็กน้อยในการรับมรดกของจักรพรรดิโบราณ เราสามารถทิ้งสิ่งนั้นไว้นอกจากนี้อาวุธแขนเทพเหล่านี้ไม่ได้ชำระคืนสำหรับยาอายุวัฒนะเป็นเพียงเพราะว่าเหรินหวงเย่เป็นเจ้าแห่งพระราชวังซีเหวยและเจ้ามีผู้ฝึกตนที่ทรงพลังมากมายภายใต้เจ้าข้าแน่ใจว่าเจ้าต้องการอาวุธและอาวุธสำหรับพวกเขาจักรพรรดิแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกกล่าวต่อนอกจากนี้ข้ายังหวังที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเหรินหวงเย่และพระราชวังจักรพรรดิตะวันตก ทั้งสองคนเป็นคนฉลาดพันธมิตรที่พวกเขาสามารถได้รับประโยชน์ซึ่งกันและกันเพื่อปรับปรุงโดยธรรมชาติจะมีเสถียรภาพมากขึ้นทั้งคู่สามารถให้คุณค่าแก่อีกฝ่ายหนึ่งได้ เนื่องจากเจ้าพูดเช่นนั้นการปฏิเสธต่อไปค่อนข้างจะไม่มีเหตุผลขอบคุณมากเย่ฟู่เทียนพยักหน้าและไม่ปฏิเสธต่อไปเช่นเดียวกับที่จักรพรรดิแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกกล่าววันนี้ส่วนเซี่ยวซีเหวยขาดอาวุธและอาวุธระดับสูง แม้ว่าในอนาคตจะไม่มีการขาดแคลนแต่ก็คงจะดีหากพวกเขาสามารถหาอะไรมาปรับปรุงกองกำลังของพวกเขาได้ในตอนนี้ ชิเหยานำเหรินห่วงเย่มาจักรพรรดิแห่งวังจักรพรรดิตะวันตกกล่าว ซีชิเหยาเสนอชื่อและพูดกับเย่ฟู่เทียนเหรินห่วงเย่ได้โปรด เย่ฟู่เทียนพยักหน้าไปทางจักรพรรดิแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกจากนั้นเดินตามซีชิเหยาไปทางวิหารพระหัตถ์หลังจากที่ทั้งสองจากไปผู้อาวุโสข้างๆจักรพรรดิแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกกล่าวว่าท่านเจ้าข้าเอกลักษณ์ของเย่ฟู่เทียนค่อนข้างพิเศษเราเป็นพันธมิตรกับเขาหรือเปล่า ท้ายที่สุดแล้วตัวตนของเย่ฟู่เทียนก็อ่อนไหวเล็กน้อย ถ้าไม่ใช่เพราะเอกลักษณ์พิเศษของเขาเราก็คงไม่มีโอกาสได้จักรพรรดิแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกกล่าวเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้สนใจมันถ้าไม่ใช่เพราะเอกลักษณ์พิเศษของเย่ฟู่เทียนจักรพรรดิตงห่วงน่าจะพาเขาเข้าไปทันที The Legend of Futian ตอนที่ 2538 ข่าวร้าย วิหารอาวุธพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกซีชิเหยานำเย่ฟู่เทียนเข้ามาในวิหาร ภายในวิหารอาวุธเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ราวกับโลกอื่นอาวุธศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังต่างๆลอยอยู่ในอากาศบางส่วนถูกกักขังไว้ภายในด้วยค่ายกลลอยอยู่ในตำแหน่งต่างๆภายในวิหาร อุปกรณ์พิธีกรรมทั้งหมดภายในวิหารอาวุธของพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกนั้นไม่ธรรมดา เย่ฟู่เทียนมองไปข้างหน้าด้านในของวิหารอาวุธนั้นลึกมากและเขาไม่สามารถบอกได้ว่ามีอุปกรณ์พิธีกรรมอยู่กี่ชิ้น ตามที่คาดไว้ของตระกูลเทพโบราณเย่ฟู่เทียนกล่าวอย่างนุ่มนวลอุปกรณ์พิธีกรรมเหล่านี้ได้รับการสะสมโดยกลุ่มตระกูลเทพโบราณมานับไม่ถ้วนโดยมีจำนวนมหาศาลอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนยิ่งอาวุธมีระดับมากเท่าไรก็ยิ่งมีปริมาณมากขึ้นเท่านั้น พระราชวังซีเหวยยังได้รวบรวมอาวุธศักดิ์สิทธิ์มากมายอย่างไรก็ตามเนื่องจากส่วนเซี่ยวซีเหวยเป็นโลกที่แยกตัวมาโดยตลอดและไม่มีองค์กรหลักเกี่ยวกับสรรพาวุธพวกเขาจึงยังขาดอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ค่อนข้างทรงพลัง พวกเขามีเพียงพอสำหรับผู้ฝึกตนของพระราชวังจักรพรรดิซีเหวยแน่นอนว่าอาวุธศักดิ์ที่ทรงพลังที่สุดคืออคทาแห่งดวงดาวที่จักรพรรดิเฉินถืออยู่กล่าวกันว่าเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่จักรพรรดิซีเหวยเคยใช้และควบคุมโดยพระราชวังจักรพรรดิซีเหวยในอดีตหลังจากที่เขาถูกสังหารโดยเย่ฟู่เทียนเขาก็มอบมันให้กับจักรพรรดิเฉินซึ่งยังคงเป็นเหรินหวงเฉินในเวลานั้น กรุณาเลือกเหรินหวงเย่ไม่ต้องลังเลซีชิเหยากล่าวด้วยรอยยิ้ม เทพธิดาชิเหยาไม่กลัวข้าที่จะถูกกินด้วยความโลภและยึดครองวิหารอาวุธทั้งหมดเย่ฟู่เทียนยิ้มและถาม ไม่มีปัญหาซีชิเหยาตอบความจริงที่ว่าเหรินห่วงเย่เต็มใจที่จะมาที่พระราชวังจักรพรรดิเพื่อมอบยาอายุวัฒนะให้กับพวกเรากำลังบอกบุคคลของเจ้าถ้าเหรินห่วงเย่กวาดล้างวิหารอาวุธทั้งหมดจริงๆข้าเชื่อว่าเจ้าจะไม่ให้ไม้เท้าสั้นๆแก่เราในอนาคตเจ้าวังคงได้เห็นสิ่งนี้แล้วนั่นคือเหตุผลที่เขาปล่อยให้เหรินห่วงเย่มาที่นี่ เจ้าวังช่างเป็นคนที่กล้าหาญอย่างแท้จริงเย่ฟู่เทียนพยักหน้า ถ้าเขาไม่กล้าเขาจะเลือกข้าเป็นทายาทตั้งแต่เนิ่นๆได้อย่างไรและมอบสถานะและอำนาจที่พิเศษให้กับข้าจนทำให้การเห็นข้าเทียบเท่ากับการเห็นตัวเองนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนในตระกูลไม่พอใจข้าและกลายเป็นคนอิจฉาพวกเขาต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อลากข้าลงจากตำแหน่งของเทพธิดามันค่อนข้างน่าขบขัน ขณะที่เธอพูดซีชิเหยาดูเหมือนเธอไม่สนใจหรือแม้กระทั่งเอาจริงเอาจังกับคนเหล่านั้นเลยแม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้อาวุโสและสมาชิกหลักของพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกซึ่งมีศักดิ์กี่คนที่สามารถทำการตัดสินใจที่สำคัญสำหรับพระราชวังได้ แม้ว่าข้าจะไม่ปรากฏตัวพวกเขาก็ยังเป็นแค่ตัวตลกในดวงตาของเจ้าเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้าจะดูพวกเขาแสดงซีชิเหยากล่าวอย่างใจเย็นมีความมั่นใจในดวงตาของเธออะไรคือเหตุผลหลักที่ทำให้เธอสามารถดำรงตำแหน่งเป็นเทพธิดาได้ พวกเขาจะเขย่าสถานะของเธอในฐานะเทพธิดาได้อย่างไร เธอรู้ดีว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไรเจ้าวังจะยืนเคียงข้างเธอ เย่ฟู่เทียนหัวเราะเล็กน้อยและไม่ได้ขออะไรมากให้ตรวจสอบเรื่องภายในของพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกเขาโบกมือรับอุปกรณ์พิธีกรรมและเก็บมันไว้ทันทีเขาไม่ลังเลเลยจริงๆหลังจากนั้นเย่ฟู่เทียนเดินต่อไปในส่วนลึกของวิหารอาวุธขณะที่เขาโบกมือเขาก็หยิบอาวุธศักดิ์สิทธิ์และอุปกรณ์พิธีกรรมต่างๆการกระทำที่ไม่สุภาพของเขาทำให้ดูเหมือนว่านี่ไม่ใช่วิหารอาวุธของพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกแต่เป็นของพระราชวังซีเหวยของเขาแทน ซีชิเหยากระพริบตาผู้ชายคนนี้เป็นคนสบายสบายจริงๆเหรอ รู้สึกปวดใจเย่ฟู่เทียนมองไปที่การเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของซีชิเหยาและถามด้วยรอยยิ้ม แน่นอนว่าไม่ค่าแค่ดูการเคลื่อนไหวของเหรินหวงเย่และดูเป็นธรรมชาติเกินไปซีชิเหยากล่าวราวกับว่าเธอกลั้นหัวเราะอย่างไรก็ตามพิธีกรรมที่เหรินหวงเย่ใช้นั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแม้ว่าเจ้าจะใช้มาบ้างแล้วแต่เครื่องใช้ในพิธีกรรมของระดับดังกล่าวไม่ถือว่ามีค่ามาก ดังนั้นพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกจะไม่รังเกียจเหรินหวงเย่เจ้าไม่คิดว่าเจ้ากำลังขาดทุนเหรอ เย่ฟู่เทียนมองไปที่ซีชิเหยาและรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาซึ่งมีความหมายอื่นอย่างชัดเจนไม่ต้องรีบเขาพูดว่า ซีชิเหยาตกใจเมื่อมองดูรอยยิ้มแปลกๆของเย่ฟู่เทียนเธอรู้สึกเหมือนกำลังเชิญโจรเข้ามาในบ้านของเธอเอง จากนั้นเย่ฟู่เทียนก็หัวเราะและเดินไปข้างหน้าเพื่อเก็บสะสมต่อไปเขาไม่ได้พยายามที่จะสงวนไว้กับพระราชวังจักรพรรดิตะวันตก ขณะที่ซีชิเหยามองไปที่เย่ฟู่เทียนที่กำลังคลั่งไคล้การปล้นวิหารแม้แต่เธอก็เริ่มรู้สึกปวดใจเล็กน้อยผู้ชายคนนี้ใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังหลายสิบชิ้น อุปกรณ์พิธีกรรมจำนวนนี้ถือว่าไม่มากสำหรับพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกวิหารอาวุธนี้เป็นขุมสมบัติที่ยิ่งใหญ่อาวุธที่ข้าเอาไปไม่มีระดับเทพผู้ฝึกตนส่วนใหญ่ที่พระราชวังจักรพรรดิซีเหวยในปัจจุบันยังคงอยู่ที่ขั้นเหรินหวงเรามีผู้ฝึกตนในช่วงความทุกข์ยากเพียงไม่กี่คนและเหรินหวงระดับสูงสุดมีไม่มาก ดังนั้นข้าคิดว่าการมีอาวุธที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเย่ฟู่เทียนกล่าวแม้ว่าอาวุธจะเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกผู้ฝึกตนแต่ก็เพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของผู้ฝึกตนมันจะเป็นประโยชน์ต่อความแข็งแกร่งโดยรวมของพระราชวังจักรพรรดิซีเหวย ซีชิเหยาพยักหน้าเธอเข้าใจว่าเย่ฟู่เทียนหมายถึงอะไร เมื่อพวกเขาลึกลงไปอาวุธศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มเบาบางลงในพื้นที่กว้างขวางเช่นนี้อาวุธศักดิ์สิทธิ์เพียงหนึ่งหรือสองอาวุธจะปรากฏในคราวเดียวในหมู่พวกเขาออร่าที่ทรงพลังมากได้เล็ดลอดออกมาจากอาวุธ 2-3 ชิ้น ที่นี่อุปกรณ์พิธีกรรมระดับเทพเริ่มปรากฏขึ้น อาวุธขั้นเทพข้าก็ต้องการมันเหมือนกันเย่ฟู่เทียนกล่าวเขานำยาอายุวัฒนะระดับเทพจำนวนมากมาและทำเป็นชุดสำหรับซีชิเหยาโดยเฉพาะเขาสัญญาไว้และจะไม่ปล่อยให้ซีชิเหยาได้รับการต่อรองที่ไม่ดี เนื่องจากจักรพรรดิแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกสัญญาว่าจะให้เขาเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์เขาจะไม่ถูกสงวนไว้ในอนาคตเขาจะส่งยาอายุวัฒนะต่อไปเมื่อเขามีโอกาสนี้เป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ร่วมกันโดยทั้งสองฝ่ายสามารถหาของที่ขาดไปทดแทนจุดอ่อนของกันและกันได้ นอกจากนี้เนื่องจากพวกเขาเป็นพันธมิตรกันเขาหวังว่าพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกจะมีอำนาจมากขึ้น ในขณะที่เขาโต้ตอบกับซีชิเหยาอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นเย่ฟู่เทียนรู้สึกว่าคนนี้ค่อนข้างดีตราบใดที่เธอยังคงอยู่ในตำแหน่งเทพธิดาความสัมพันธ์ของเขากับพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกจะไม่ผิดพลาด เย่ฟู่เทียนหยิบอาวุธของเทพมาหลายชิ้นเขาสัมผัสได้ถึงร่องรอยของการดำรงอยู่ในตัวพวกเขาพวกเขารู้สึกเหมือนอาวุธที่ปลุกจิตวิญญาณของพวกเขาและผ่านการล้างบาปของอาวุธหายนะ ซีชิเหยาทำตามอย่างเงียบๆเธอไม่ได้พูดอะไรสักคำเมื่อเย่ฟู่เทียนนำอาวุธเทพเราสามารถเห็นความฉลาดของซีชิเหยาจากสิ่งนี้เพียงอย่างเดียว หลังจากนั้นไม่นานเย่ฟู่เทียนก็หยุดและซีชิเหยาก็เงียบและมองไปที่เขา ไปกันเถอะเย่ฟู่เทียนพูดแล้วเดินไปที่ทางออก ไม่เอาอีกเหรอซีชิเหยาถามด้วยรอยยิ้ม พอแล้วเย่ฟู่เทียนพูดขณะเดินทั้งสองออกจากวิหารอาวุธและกลับไปยังตำแหน่งที่จักรพรรดิแห่งวังจักรพรรดิตะวันตกอยู่ เพื่อนของข้าเย่เจ้าเลือกเสร็จแล้วเหรอจักรพรรดิแห่งวังจักรพรรดิตะวันตกถามด้วยรอยยิ้มก่อนหน้านี้เขาเรียกเขาว่าเหรินห่วงเย่บัดนี้วิธีที่เขาพูดกับเขาเปลี่ยนไปแล้ว เสร็จแล้วข้าได้ใช้เวลาค่อนข้างน้อย ข้าหวังว่าเจ้าวังจะไม่พอใจกับเรื่องนี้เย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ตั้งแต่ข้าปล่อยให้ชิเหยาพาเจ้าไปที่วิหารอาวุธแน่นอนว่าข้าจะไม่รังเกียจเจ้าวังกล่าวข้าจะสั่งให้คนเตรียมงานเลี้ยงมาดื่มด้วยกัน ไม่ต้องลำบากเย่ฟู่เทียนส่ายหัวข้าได้เอาของดีๆไปมากแล้วดังนั้นข้าต้องรีบไปเดี๋ยวนี้เผื่อว่าเจ้าวังจะเปลี่ยนใจ จักรพรรดิแห่งวังจักรพรรดิตะวันตกก็หัวเราะเช่นกันหลังจากได้ยินการล้อเล่นของเขาเขาพยักหน้าและพูดว่าเอาละข้าจะไม่รั้งเจ้าไว้ชิเหยาส่งเพื่อนของเราออกไปถ้าเจ้าต้องการอะไรในอนาคตเพียงแค่บอกให้ชิเหยารู้ ขอบคุณมากเย่ฟู่เทียนพยักหน้าเพื่ออำลาก่อนจะจากไปซีชิเหยาส่งเขาออกไปจนกว่าพวกเขาจะออกจากพระราชวังจักรพรรดิตะวันตก เขารับไปเท่าไหร่จักรพรรดิพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกถามซีชิเหยาเขากำลังยิ้ม จำนวนไม่น้อยซีชิเหยาตอบอย่างน้อยก็มากกว่าที่ข้าคาดไว้มาก ฉลาดเจ้าวังพูดด้วยรอยยิ้ม ยังไงล่ะซีชิเหยาถาม ยิ่งเขารับมากเท่าไหร่ความสัมพันธ์ของเราก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้นเจ้าวังกล่าวขณะที่เขาหัวเราะออกมาดังๆจากนั้นเขาก็หันหลังเดินออกไปปล่อยให้ซีชิเหยาไตร่ตรองความหมายของสิ่งที่เขาพูด ยิ่งเขาเอามากเท่าไหร่ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้น หลังจากที่เย่ฟู่เทียนกลับไปที่สวนเซี่ยวซีเหวยเขาก็ไปที่พระราชวังจักรพรรดิซีเหวยและแจกจ่ายอุปกรณ์พิธีกรรม ที่ลานฝึกฝนดาราทุกคนมารวมตัวกันเพื่อรับอุปกรณ์พิธีกรรมพวกเขาทั้งหมดตื่นเต้นเล็กน้อย ก่อนหน้านี้เย่ฟู่เทียนได้สร้างยาอายุวัฒนศักดิ์ตอนนี้เขาได้นำอาวุธศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังและอุปกรณ์พิธีกรรมมีแม้กระทั่งบางคนที่ได้รับอาวุธระดับเทพนอกจากนี้ดูเหมือนว่าเย่ฟู่เทียนจะจับอาวุธศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ในลักษณะที่เป็นเป้าหมายอาวุธสอดคล้องกับผู้ฝึกตนเฉพาะเมื่อผู้ฝึกตนได้รับอาวุธศักดิ์สิทธิ์หลายคนรู้สึกว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะ เห็นได้ชัดว่าการเดินทางของเย่ฟู่เทียนครั้งนี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ หลังจากแจกจ่ายอาวุธศักดิ์สิทธิ์แล้วเย่ฟู่เทียนก็พูดกับพวกเขาว่าตอนนี้เราสามารถปลดผนึกของส่วนซีเหวยได้แล้วแต่เราต้องมุ่งพัฒนาต่อไปและมีพลังมากขึ้น ทุกคนพยักหน้าพวกเขาทั้งหมดดูค่อนข้างมีความสุข ส่วนเซี่ยวซีเหวยถูกปิดผนึกโดยเย่ฟู่เทียนเป็นเวลาหลายปีวันนี้ในที่สุดก็ได้รับการปล่อยตัว สิ่งนี้มีความหมายพิเศษสำหรับพวกเขา เย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นมองขึ้นไปบนท้องฟ้าทันใดนั้นเทพผู้ยิ่งใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเมื่อดวงดาวนับไม่ถ้วนส่องประกายอย่างงดงามราวกับจอแสงกำลังหายไปหลังจากที่ผนึกส่วนเซี่ยวซีเหวยออกแล้วพวกเขาก็เริ่มติดต่อกับโลกภายนอกได้ หลังจากทำทั้งหมดนี้เย่ฟู่เทียนมองไปที่ฝูงชนและกล่าวว่าในอนาคตจะมีผู้ฝึกตนที่ทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆมาที่สวนเซี่ยวซีเหวยของเราเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเราสามารถพาพวกเขาเข้าไปในพระราชวังจักรพรรดิได้หากมีโอกาส ผู้ฝึกตนพยักหน้าหากพระราชวังซีเหวยยังคงเติบโตต่อไปนอกเหนือจากกองกำลังที่พวกเขามีอยู่แล้วพวกเขาจะต้องขยายตัวต่อไป ไปปลุกสิหลังจากที่เย่ฟู่เทียนพูดทุกคนก็แยกย้ายกันไปและหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนทุกคนทำงานเพื่อมีพลังมากขึ้น ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนื่องจากยาอายุวัฒนะหลายคนจึงผ่านระดับการฝึกฝนดั้งเดิมซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกวันในส่วนเซี่ยวซีเหวย ในทางกลับกันเย่ฟู่เทียนยังคงฝึกฝนต่อไปผนึกถูกยกขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องออกไป อย่างไรก็ตามในขณะที่เขาหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนซีชิเหยาก็ส่งข่าวร้าย หลังจากที่เย่ฟู่เทียนไปที่พระราชวังจักรพรรดิตะวันตกเพื่อมอบยาอายุวัฒนศักดิ์ข่าวก็รั่วไหลออกมาหลายเสียงเป็นปฏิปักษ์ต่อพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกที่ผุดขึ้นโดยบอกว่าพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกกำลังสมรู้ร่วมคิดกับเย่ฟู่เทียนและยึดมรดกของยาอายุวัฒนจักรพรรดิแห่งยุคโบราณเพื่อทำยาอายุวัฒนศักดิ์เย่ฟู่เทียนจัดหายาอายุวัฒนะเหล่านี้ให้กับพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกในขณะที่วังส่งทรัพยากรให้เขาซึ่งเป็นพันธมิตร แต่พระราชวังจักรพรรดิตะวันตกเป็นตระกูลเทพเจ้าโบราณแม้ว่าจะมีเสียงดังกล่าวแต่ก็ไม่มีใครกล้าปิดล้อมพวกเขาได้ง่ายๆตราบใดที่พระราชวังจักรพรรดิตงหวงไม่เปล่งเสียงออกมาใครจะกล้าพูดอะไร อย่างไรก็ตามมีอีกข่าวหนึ่งที่เป็นอันตรายต่อเย่ฟู่เทียน บางคนในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ต้องการเริ่มต้นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่โดยมีเป้าหมายที่ส่วนเซี่ยวซีเหวยบางคนกล่าวว่ากองกำลังอันยิ่งใหญ่หลายแห่งของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ต้องการปิดกั้น ส่วนเซี่ยวซีเหวยทั้งหมดจากภายนอกและเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่ที่ตายแล้ว